สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับช่วง Knowledge Graph อยู่กับผมนะครับ CH0KUN โชติอนันต์ทรัพย์ โสภาเคน ผู้สมัครโครงการ Super AI Engineer ซีซั่นที่ 5 ครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Knowledge Graph แหมพอพูดถึง Knowledge Graph แล้วเนี่ย เชื่อว่ามีหลายคนเลยนะฮะที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับกับเจ้าตัว Knowledge Graph วันนี้ครับเป็นโอกาสดีเลยนะครับที่เราจะได้มาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Knowledge Graph ไปพร้อมกัน แอบกระซิบไปก่อนนะครับว่า Knowledge Graph เนี่ยเจ๋งแล้วก็ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะฮะ ถ้าถามว่าใกล้ตัวขนาดไหนนะฮะ ใครเคยใช้เจ้านี้บ้างฮะ นี่เลย Google นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้า Google เองเนี่ย เวลาเรา search เข้าไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นว่า โอ้โห นอกเหนือจากลิงก์ต่างๆที่ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สะดุดตาเรามากๆเลยครับ สิ่งนั้นก็คือ Knowledge Panel ครับ Knowledge Panel คือช่องของข้อมูลนะครับที่ประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆนะครับ สมมุติว่าผม search มนแคนแก่นคูนนี่ Knowledge Panel ของ มนแคนแก่นคูนก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหลากหลายอย่างด้วยกันเลยครับ โอ้โห มนแคนเกิดเมื่อไหร่ มีอัลบั้มอะไรบ้าง มนแคนสูงเท่าไหร่ โอ้โห แม้กระทั่งชื่อพ่อแม่มนแคนเรายังได้รู้นะฮะ เรียกได้ว่าสำมะโนครัวนี่คือยกมาครบชุดนะฮะ แต่ทีนี้ครับสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ มันหน้าตาคุ้นๆหรือเปล่า บางคนบอกว่า เฮ้ย เคยเห็นมาก่อนฮะ อยู่ที่ Wikipedia ไง ทางขวา นี่หน้าตาคล้ายๆกันเลย สำหรับที่ Wikipedia นะฮะเขามีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ที่ Wikipedia เนี่ยเขาเรียกชื่อว่า Infobox ฮะ เฮ้ย โอ้โห พอมาถึงตรงนี้ มันก็หน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า Knowledge Panel ของ Google Infobox ของ Wikipedia หน้าตาเหมือนกันเลย แต่ทีเนี้ยครับ นอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้วเนี่ย ผมมีคำถามที่สำคัญมาถามทุกคนนะฮะ เอ๊ะ แล้วมันสร้างแล้วก็ดึงข้อมูลเหล่านี้ครับมาแสดงได้ไงนะ ตรงนี้น่าสนใจนะฮะ ซึ่ง ถ้าเป็น Wikipedia เนี่ย อย่างที่เรารู้กันดีครับ Wikipedia เนี่ยเป็นสารานุกรมออนไลน์ จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาเป็น Open Community นะครับ เป็นชุมชนเปิดที่ใช้ลักษณะของที่เรียกว่า crowdsourcing ครับ คือใช้ฝูงชนจำนวนมากนะฮะ อาสาสมัครมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ สร้างแล้วก็แก้ไขบทความต่างๆนะฮะที่อยู่ใน Wikipedia ดังนั้นInfobox นะครับก็เป็นผลพลอยได้เป็นผลผลิตมาจากการที่ชุมชนอาสาสมัครต่างๆนะครับ เข้ามาช่วยกันแก้ไขเพิ่มเติมบทความนะครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่ Knowledge Panel ของ Google นะครับ เฮ้ย Knowledge Panel ของ Google เขาไม่ได้ใช้คนแฮะ เขาใช้สิ่งที่อยู่หลังบ้านของเขา เรียกว่า Knowledge Graph แหมมาแล้วฮะ keyword ของเราในวันนี้ Knowledge Graph โอ้โห สังเกตว่าหน้าตามันคืออะไรกันเนี่ย มีข้อมูลต่างๆ ชี้กันไปชี้กันมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย ข้อมูลต่างๆนะครับ มันก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันเองหมดเลย อย่างเช่นมนแคนแก่นคูนนะครับ สังเกตตรงกลาง โอ้โห ขึ้นมาเลยเป็นลูกทุ่ง แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง คอนเสิร์ต โอ้โห นักร้องก็ชี้ไปที่ผลงานเพลงต่างๆ คอนเสิร์ตก็ชี้ไปที่งานคอนเสิร์ตต่างๆนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Google นะครับก็จะหยิบเอาแค่ข้อมูลสำคัญบางส่วนออกมาแสดงให้เราได้เห็นกันฮะ เรามาสรุปกันอีกรอบนะครับว่า Knowledge Graph กับ Infobox ของ Wikipedia ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็คือทาง Google เขาใช้อัลกอริทึมที่อยู่หลังบ้านผ่านเจ้าตัว Knowledge Graph นั่นเอง เราก็จะมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Knowledge Graph เนี่ยสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ Knowledge Graph จริงๆเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับกราฟแบบปกติกันก่อนนะครับ กราฟแบบปกติในทฤษฎีกราฟนะครับ เราจะบอกไว้ว่ามีแค่ 2 ตัวละครที่มาประกอบกันเท่านั้นเอง มีจุดยอดแล้วก็มีเส้นเชื่อมนะครับ ซึ่งจุดยอดเนี่ยก็แทนจุดของแทนข้อมูลต่างๆนะฮะ แล้วก็เส้นเชื่อมเนี่ยแทนความสัมพันธ์ระหว่างจุดยอดต่างๆ เราอาจจะแทนจุดยอดเป็นสถานที่ เส้นเชื่อมเป็นเส้นทางที่จะไปถึง อาจจะแทนด้วยถ่วงด้วยน้ำหนักที่เป็นระยะทางแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกราฟแบบปกตินะครับ ซึ่งกราฟในแวดวงต่างๆ ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะฮะ Com Sci จะเรียกว่าจุดยอดว่าเป็น node นะฮะ อะไรทำนองนี้ แต่ว่า knowledge graph นะครับ เราจะเรียกจุดยอดว่า entity ครับ แล้วก็เส้นเชื่อมเนี่ยเราจะเรียกว่า relationship ครับ และใน knowledge graph นะครับ เราจะใช้มาตรฐานที่ใช้ในการเขียนข้อมูลเนี่ย เราจะเรียกว่า RDF ครับ หรือว่า Resource Description Framework เนี่ย หรือว่า RDF เราจะประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า triple ครับ triple จะประกอบไปด้วยข้อมูล 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ คือ subject predicate แล้วก็ object subject เนี่ยก็คือส่วนประธานนะครับ predicate คือแสดงกริยา แล้วก็ object เนี่ยแทน node หรือว่า entity ที่ถูกกระทำนะครับ ซึ่งเจ้าตัว triple เนี่ยครับ อย่างที่นำเรียนไปครับ เราจะประกอบไปด้วย subject predicate แล้วก็ object ซึ่งตรงนี้ครับมันเปรียบเสมือนเป็นส่วนย่อยสุดเป็นอนุภาคมูลฐานของเจ้าตัว knowledge graph ครับ ซึ่งถ้าเราไล่เรียงความสัมพันธ์ต่างๆออกมานะครับ เราจะสามารถ list triple ออกมาเพื่อสร้างเป็นกราฟได้นั่นเองครับ เหมือนกับ list ของ triple ที่อยู่ทางด้านซ้าย สร้างออกมาเป็นกราฟทางด้านขวานะฮะ โดยที่บางทีนะครับเราสามารถเพิ่ม triple ขึ้นมาได้ อันนี้คือความเจ๋งอย่างหนึ่งเลยของ knowledge graph สมมุติว่าผมนะครับมี triple อยู่ triple หนึ่งคือ CH0KUN เป็นเพื่อนกับโอม ทีนี้ฮะเรารู้ว่าเฮ้ยเวลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นเพื่อนกับโอมจริงๆแล้วนะยังไงยังไงโอมนะครับก็ต้องเป็นเพื่อนกับผม ตรงนี้เราก็สามารถสร้างอีก triple ที่เป็น relation หนึ่งได้นะครับก็คือโอมเป็นเพื่อนกับผม แต่ทีเนี้ยครับ predicate เขามีสมบัติที่แตกต่างกันออกไปครับ อันนี้ต้องระวัง ถ้าสมมุติว่าผมรู้จักกับน้ำหม่ำเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำหม่ำจะรู้จักผมใช่ไหมฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นน่ะมันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แต่เอ๊ะแล้วสมบัติของแต่ละความสัมพันธ์เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงมันมาจากไหน สิ่งนี้ครับเรากำหนดมาจาก อ้างอิงจาก ontology นะครับ อย่างเช่นการใช้ภาษาของตัวเจ้าตัว OWL นะครับ Web Ontology Language ในการกำหนดคุณสมบัติต่างๆ อย่างเช่นถ้ารู้จักเรายังไม่กำหนดคุณสมบัติ เราไม่รู้ว่าถ้าผมรู้จักน้ำหม่ำน้ำหม่ำจะรู้จักผมไหม หรือว่าเรารู้ว่ามันมีสมบัติแน่ๆ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นเพื่อนกับโอม ยังไงโอมก็ต้องเป็นเพื่อนกับเรา อันนี้คือสมบัติที่เรียกว่า symmetric หรือว่าถ้าไม่สมมาตรแน่ๆเลยเนี่ย ก็คืออย่างเช่นมีลูก ถ้าผมมีลูกเป็นนาย A แสดงว่านาย A ยังไงก็ต้องไม่ใช่ลูกผม ตรงนี้ก็จะเป็น asymmetric ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าผมรู้จักน้ำหม่ำ ยังไงยังไง เราก็ไม่มีทางรู้ครับว่าน้ำหม่ำเป็นอะไรกับผม CH0KUN เป็นเพื่อนกับโอม ยังไงโอมก็ต้องเป็นเพื่อนกับ CH0KUN ส่วน CH0KUN เป็นลูกโพไซดอน อันนี้เป็น asymmetric แต่เราบวกในเรื่องของ คอนเซปต์เรื่องของครอบครัวเข้าไปทำให้เรารู้ว่าโพไซดอนเนี่ยเป็นพ่อของ CH0KUN นี่ อันนี้คือความเจ๋งของ knowledge graph ในการทำการ inference หรือว่าอนุมานนะฮะ แล้วทีนี้ Google เสก Knowledge Panel ขึ้นมาได้ยังไงกลับเข้ามาที่ Knowledge Panel นะครับ เวลาที่เราใส่ keyword เข้ามาเนี่ยมนแคนแก่นคูนนะฮะ สิ่งที่ Google ทำนะครับก็คือทำการหา name entity ก่อนนะครับ ก็คือประเภทของคำนามนั้นๆนะครับ ลักษณะนามของคำนามนั้นๆ อย่างเช่นมนแคนแก่นคูนก็คือนักร้องฮะ จากนั้นนะฮะเขาก็จะเอา นักร้องตัวนี้ครับไปหาคอนเซปต์ว่าจาก knowledge base ว่านักร้องเนี่ยมีคอนเซปต์อะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของแนวเพลงรางวัลต่างๆนะฮะ จากนั้นก็จะหยิบเอาคอนเซปต์ตัวนี้ครับไป map ในการทำ knowledge query ก็คือ ตั้งต้นด้วย subject มนแคน predicate เป็นแนวเพลงนะฮะ อย่างตัวอย่างแล้วก็เราก็จะเว้นส่วนสุดท้ายไว้ แล้วก็เราก็ทำการ query ออกมานะครับ เราก็จะได้ โอ้โห มนแคน แนวเพลงลูกทุ่งแบบนี้นะมนแคนแนวเพลงหมอลำเราก็จะได้ fact ออกมาแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะใช้ triple ที่เป็น fact ตัวนี้ครับ มาสร้างเป็นเจ้าตัว knowledge panel ขึ้นมาฮะ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับ knowledge graph ยังมีอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำ semantic reasoning เรามี สมมติฐาน เรามีประพจน์บางอย่างที่เราต้องการจะตรวจสอบจาก knowledge graph อย่างเช่น ถ้าผมสงสัยว่าถ้าผมเป็นเพื่อนกับโอมแล้ว ผมจะเป็นเพื่อนกับคนนี้ไหม แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจฮะหรือว่าเป็นเรื่องของ knowledge graph embedding เราลองที่จะเอา knowledge graph เนี่ย convert หรือว่าเปลี่ยนนะครับให้อยู่ในรูปของ vector space ทีนี้เราก็จะรู้ทิศทางของแต่ละ entity แล้วนะครับ บางทีความสัมพันธ์มันตรงกันข้ามกัน ทิศทางของ vector ก็จะตรงข้ามกันนะฮะ นี่เราก็เอาไปใช้ในแอปพลิเคชันของ machine learning ได้นะฮะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Open Link Data นะครับที่เป็นเรื่องของโอ้โหแหล่งข้อมูลเปิดขนาดใหญ่ที่มี knowledge graph มากมายนะครับอาจจะมีชื่อของ Yago DBpedia มากมายนะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจฮะสุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว knowledge graph ก็คือการที่ผมนะครับได้ค้นพบ connection หรือว่าความสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่ไม่ปรากฏอยู่ในชุดข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์เหล่านี้ครับมันสะท้อนถึงเรื่องราวต่างๆได้มากมายเลยครับ และในส่วนของวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่รับชมนะครับในวันนี้ขอขอบคุณมากครับ